โอ้ย
โอ้
เปลี่ยนเร็วมาก
เฮ้ยทำได้ไงอะ
แป๊บเดียว
เปลี่ยนชุดเฉยเลยอะ
แวบเดียวก็เปลี่ยนเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอด
สุดยอดเลยเก่งนะ
มหัศจรรย์
ทำยังไงเนี่ยนั่นสิ
สวยจัง
โอ้พลิ้วเชียว
โอ้โหสวย
พลิ้ว สวยอ่อนช้อยมาก สุดยอด
เริ่มสนุกแล้ว
ใช่ เริ่มมีจังหวะ
เฮ้ยกุหลาบลอยได้ลอยไปได้เอง
หาลอยได้
โอ้โห
กุหลาบแบบนี้
ได้ไหมคะ
โอ้โห
ทำได้ไง
ไม่จริงเหรอ
โยนไปแต่ไกล
ลอยไปหาเธอถึงแล้ว
นั่นน่ะสิเฮ้ย
สุดยอดเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
เหาะได้
ลอยได้
โอ้ยสวยอ่ะ
มีสลิงไหมน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิเจ้าหน้าที่โกอยู่นิ่งๆสิ อยู่นิ่งๆนะเจ้าหน้าที่โกเฮ้ยไม่นะประธานชา
เฮ้ยลวกแล้วลวกแล้ว โอ้โห
ใจหายใจคว่ำ
จะวาย
จริง โอ้โห คือส่วนหนึ่งของการแสดงใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเยี่ยมเลย
You're not here with me. 늦어버린 걸까? 너무 오래 헤맨 걸까? 잔잔한 바람에 더 짙어지는 건 빛나는 너와 우리.
I'll be there even if you don't.
ขอโทษนะคะ ที่เกือบทำโชว์พังตอนจบก็แบบว่ารองเท้าฉันมันจะหลุดนะคะ
ช่างมันเถอะครับแต่ คุณ ไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม
ค่ะปลอดภัยดี
อ๋อ
จริงสิแหวน ทำไมไม่ออก แป๊บหนึ่งนะ
แหวนติดเหรอ ขอดูหน่อย
You're not here with me. 어디에 있는 걸까? 혹시 내가 놓친 걸까?
โอ้โอ้ยแหวนหลุดแล้วนี่แหวนหลุดแล้วแหวนหลุดแล้ว แหวนมันหลุดแล้ว คือเดี๋ยว
안녕하세요 ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิวกดเลย และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ